ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เอามื้อนี้แอดกลับมาที่วัดป่าโศกน้อยนะครับ มาเห็นพญานาคโผล่เจ็ดเศียรนะครับอยู่ที่ วัดโศกน้อยนะครับ มาขอโชคกับปู่ดำขาลายกันนะครับ ครับผมพญานาคโผล่เจ็ดเศียรให้โชคนะครับอยู่ที่ วัดป่าโศกน้อยนะครับ แอดก็มาทำพิธี ขอโชคกับปู่ดำขาลายนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปทางด้านนี้กันนะครับ พาไปดูไปชมทางด้านนี้กัน ครับซึ่งทางด้านนี้ก็เป็น องค์พระศรีวลีนะครับ ที่วัดป่าโศกน้อยนะครับ องค์พระศรีวลีให้โชคนะครับได้มาจากโชคลาภของ ปู่ดำขาลายเพิ่นนะครับเพิ่นยังได้องค์พระศรีวลีมา สักการะบูชากราบไหว้นะครับ ปู่เพิ่นให้โชคในครั้งนั้นก็เลย ได้มาเฮ็ดมาสร้างนะครับกับ ด้วยแรง จิตแรงศรัทธาแรงบุญแรงกุศลจาก เอฟ ซี และช่อง YouTube ต่างๆนะครับหลายๆท่านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ถึงได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี และช่อง YouTube ต่างๆที่เข้ามาร่วม เข้ามาร่วม ถวายองค์พระศรีวลีนะครับซึ่งอัญเชิญมาจาก จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้มากราบขอพรกับองค์พระศรีวลีกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สาธุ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  นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวรีจะมหาเทโรเทวตานรภูชิโตโสระโห ปัจจยาทิมิอหังวันทามิตังสัทธาสีวรีจะมหาเทโรยะขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมิอหังวันทามิตังสัทธา สีวรีเถระคุณังเอตังโสติราพังพระวันตุเม สีวรีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวรีจะมหาเถโรยขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธา สีวรีเถระคุณังเอตังโสติราพังพระวันตุเม สีวรีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธา สีวรีจะมหาเถโรยขาเทวาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสัทธา สีวรีเถระคุณังเอตังโสติราพังพระวันตุเม เดี๋ยวจะมาเดินทางไปทางด้านนี้กันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับเห็นแปลกแปลกตานะครับ โอ้ยน่าเสียดายนะครับแอดก็ได้มาใน งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะนี่ครับ แอด ก็นึกถึงแต่องค์พระศิวลีนะครับแต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ยน่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี หกศูนย์ นะครับหกเจ็ดเกือบเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เกือบเข้าทั้งบนทั้งล่างเสียดายมากเนาะครับเนาะ บ่ได้มาขอโชคกับองค์พระศิวลีก็เลยบ่ได้เห็นกันนะครับ ในครั้งนั้นก็มีผู้ สื่อไปนำแต่ว่า บ่เข้า บ่บ่ได้ เข้าในรอบนั้นนะครับโอ้ยน่าเสียดายนะครับเอาเดี๋ยวไปทางด้าน องค์พระสังกัจจายกันนะครับซึ่ง แอดมาทำพิธีขอโชคกับ เจ้าปู่ดำขาลายนะครับมา เพื่อว่าจะสร้างองค์พระสังกัจจายนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้สำเร็จลุล่วงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ได้ตั้งแต่แท่นนะครับ ได้ก่อแต่แท่นไว้ แต่ว่าองค์พระยังบ่ทันได้มีปัจจัยที่จะไป บูชาไปอัญเชิญมา ประดิษฐานณ แท่นแห่งนี้นะครับ ก็คือ ขาดปัจจัยนะครับก็เลยได้มาขอโชคขอลาภกับ เจ้าปู่ดำขาลายนะครับเนาะ นี่ครับ เทแต่แท่นไว้นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ เสร็จสมบูรณ์นะครับยังไม่มี องค์พระประดิษฐานเอาเอาเอา เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่เด้อครับเด้อบาทนี้ในงวดนี้นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ นี่ครับ ถ้าหากท่านใดมักชอบสามตัวก็จัดไปได้ครับเด้อ จัดไปหนึ่งเก้าสองนะครับ หรือว่าตัดเลนสองตัวไปนำนะครับหนึ่งเก้าสอง สลับหรือกลับเอานะครับ ในงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกห้านะครับ หนึ่งเก้าสองนะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งสองเก้านะครับ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่นะครับ เอารวมด้วยช่วยกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าหากท่านใด ได้โชคได้ลาภกับตัวเลขแนวทางนี้นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วย สร้างองค์พระสังกัจจายให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ซึ่งปู่ดำขาลายนะครับเพิ่นอยากให้ อัญเชิญองค์พระสังกัจจายมาประดิษฐานไว้ณแท่นแห่งนี้นะครับแอดก็พยายามขอโชคขอลาภมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ในสองงวดที่ผ่านมานะครับก็จัดบ่ได้เนาะครับเนาะ ครั้งหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งห้าก็มาออกหนึ่งห้านะครับ แต่ว่าจัดบ่ได้นะครับสองงวดแล้วนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์สามเจ็ดนะครับก็ไปเข้าอยู่ที่เจ็ดศูนย์ ก็จัดบ่ได้อีกนะครับน่าเสียดายนะครับในงวดนี้จึงได้มามี มาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาฝาก ท่านผู้ใจบุญ นะครับ ท่านผู้ใจบุญท่านผู้ใจกุศลนะครับถ้าถูกถ้าได้ก็ได้มา ร่วมด้วยช่วยสร้างองค์พระสังกัจจายมาประดิษฐานไว้ณวัดโศกแห่งนี้นะครับ เพื่อเป็นที่สักการะ บูชา สักการะกราบไหว้แก่ผู้ที่เดินทางสัญจรไปมา หรือว่าผู้ที่เพิ่นมาเจ็บของป่า เจ็บเห็ด เจ็บพืชผักของป่านะครับ ก็ให้ได้โชคได้ชัย ไปพร้อมๆกันนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่มักที่ชอบนะครับหนึ่งเก้าสองไก่สลับกลับเอานะครับ หรือว่าตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับหนึ่งเก้าสองนะครับ ส่วนสองตัวก็มี หนึ่งสี่ แล้วก็ศูนย์สี่นะครับเด้อ นะครับ ในงวดที่ผ่านมาแอดไปทำพิธีขออยู่แห่งใดก็ได้แรกๆก็ได้หนึ่งสามเจ็ด ต่อมาก็ เพิ่นบอกว่าเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมาเอาเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นศูนย์ก็เลยเป็นศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดนะครับในงวดที่ผ่านมา สองตัวเข้าเต็มๆแต่ว่าหาจัดบ่ได้นะครับในงวดนี้จัดให้ได้นะครับเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่จัดได้ก็ดีใจน้ำนะครับแต่ว่าอย่าลืมถ้าได้โชคได้ใช้แล้วก็ มาร่วมด้วยช่วยสร้างองค์พระสังกัจจายเพื่อเป็นสิริมงคลแก่วัดป่า โศกน้อยแห่งนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองสำหรับสองตัวก็คือหนึ่งสี่ศูนย์สี่ กลับด้วยนะครับบนล่างไว้ด้วยนะครับ เอาแต่หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้านี้ไว้นะครับถ้ามักได้ชอบนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชอบค่อยจัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แชร์เป็นสะพานบุญไปนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางก็มีเพียงแค่นี้นะครับ กดแชร์ก็ขอให้ท่านได้กดไลค์ขอให้ท่านรวยนะครับกดทั้งแชร์ทั้งไลค์ทั้งคอมเมนต์ด้วยให้รวยๆเฮงๆปังๆกันในงวดสิบ เอ็ดสิบหก พฤศจิกายนหกห้า นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากหนึ่งเก้าสอง หนึ่งสี่ศูนย์สี่เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขได้โชคได้ชัยกันไปทุกทั่วหน้ากันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม